ร่วมจัดไปโดย King Power Duty Free แบรนด์ซุปไก่สกัด ตอนนี้เขาเรียกว่าคุณเป็นเฮดโค้ชชั่วคราวก่อน อย่างน้อยจะมีสองนัด
ใช่ ใช่ ผมจะรับหน้าที่ช่วยดูน้องๆแทนสองแมตช์แต่ว่าก็เหมือนทีมมันโหยหาสามแต้ม ก็สิ่งที่เราจะมาช่วยกันก็
อืมหิวหิว อืม
ทำยังไงก็ได้ว่าให้เรากลับมาได้สามแต้มให้เร็วที่สุด คือสิ่งที่ที่ตอนนี้บรรยากาศที่แบบจะสร้างให้มันดีขึ้นก็คือเราต้องได้สามแต้มให้เร็วที่สุด
อ่ะ เนื่องจากวันนี้เราเชิญทางด้านคุณอ้นแล้วก็น้องไนกี้มานะครับในสัปดาห์วันแม่ฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่าวันนี้เราควรจะมี มีไมค์คนดีไหม เอาใครดี
แม่ปอย
แม่ปอยอ่ะเชิญครับมาเอ นี่เป็นผมพูดตรงๆนี่เป็นเป็นครอบครัวที่หน้าตาดีที่สุดครอบครัวหนึ่งในไทยลีกเลยนะ
ขอบคุณครับอย่าไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนะครับมีมีครอบ
ทั้งคุณพ่อ คุณแม่
คุณไม่เห็นเฉยๆครอบครัวดีๆที่เขาแบบหล่อสวยเขาก็เยอะแยะ
คุณลูก แล้วอ้อนแม่มากเลยนะเมื่อกี้มาแม่มาทำยังไงอ่ะฮะไนกี้อย่างเงี้ย ไม่เห็นทำไม่เห็นทำกับพ่อเลยอ่ะ
เขา
แต่เด็กคนนี้เป็นขวัญใจมากนะครับคือคือคือ สนขั้นเทพอ่ะผมเจอเขาตอนสามขวบที่บุรีรัมย์ตอนนั้นพี่อ้นยังเล่นอยู่ที่บุรีรัมย์นี่ ทุกคนเวลาพูดถึงไนกี้จะมีสองคำ หนึ่งคือน่ารักสองคือ
ดื้อ
<laughs> รู้เขาเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดเลยไหม
ตั้งแต่เกิด
คือเป็นคนคือเป็นคน
จะบอก
hyper มีพลังตลอดเวลา
คือจะบอกว่ารู้มาตั้งแต่อยู่ในท้องว่าเขาซน
เพราะทำไมฮะ
เพราะว่าตอนไปไปตรวจอัลตราซาวด์แล้วคุณหมอจะบอกเลยว่าเด็กปกติสองเดือนเขาจะต้องเป็นตัวกลมๆแล้วก็นอนเฉยๆแต่ของเขาจะมีตุ่มมือเล็กๆแล้วเขาก็กระดุกกระดิกกระดุกกระดิก
ครับ ครับ
กระดุกกระดิกอยู่ในน้ำแล้วคุณหมอก็บอกเลยว่าน้องซนมาก
รู้ตัวว่าสนตั้งแต่สองเดือน
สองเดือนในท้อง
แล้วเป็นยังไงฮะผมได้ข่าววีรกรรมเขาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ก็ ด้วยช่วงอายุอะค่ะความซนของเขาก็จะแตกต่างกันไปตาม
ครับ
ตามวัยของเขาใช่ความคิดตอนนี้จะเป็นในเรื่องของ
ตามวัย
คือพอความคิดเขาโตขึ้นจะเป็นในเรื่องของการเจรจาการพูด
เจรจา ไนกี้เจเจรจาอะไรอ่ะ
ก็พอเวลาพ่อแม่ไม่ให้ทำอะไรแต่ก็แต่ก็ตอบโต้กลับมา
แต่ได้ข่าวว่าซนมากแล้วก็ได้ข่าวว่าขี้อ้อนมาก
พี่อ้อยมาก
จริงเหรอ
ก็บางทีก็พอเวลาเดินผ่านร้านของเล่นก็อ้อนแม่ขอ
ชอบอะไรของเล่นเขาชอบซื้ออะไร
เขาชอบ
ชอบซูเปอร์ฮีโร่
อ่าสมมติพวกตุ๊กตุนตุ๊กตาซุปเปอร์ฮีโร่เวลาอยากได้อ้อนแม่ปอยังไงไหนอ้อนให้ดูหน่อยสิ
ก็ก็ขอแม่แต่บางทีก็ไหว้กับแม่
ขอนะคะตัวนี้ยังไม่มีอะไร
ไหน
ลงไปนั่งคุกเข่ากับพื้นแม่ขอนะอีกครั้งเดียวอะไรอะ
ครับ ไม่มีดิ้นเด็กคนนี้ไม่ดิ้นไม่ดิ้น
ไม่มีไม่มีการแบบเหมือนที่เราเห็นลูกคนอื่นลงไปชักแล้วก็แบบไม่เดินแบบจะไม่มี
ไม่มีชัก นี่มีชั้นเชิง
ลงมานั่งคุกเข่า
ไนกี้ลงไปคุกเข่าเลยเหรอ
คุกเข่าเกาะ
ไหนคุกให้ดูหน่อยสิ
ไหนคุกเข่าเกาะขาแล้วขอยังไง
ไหนยังไงสมมติเนี่ยจะซื้ออ่ะคุกเข่าเลยอ่ะ
ขอเลยขอยังไง
เขาเคยลงไปกราบที่ตลาดข้างหลังตึกด้วย
ทำไมฮะอยากกินไก่ย่างฮะ
อยากได้ชุดชุดซุปเปอร์ฮีโร่แล้วพอซื้อให้เขาก็ลงไปกราบแล้วพานะคะแถวนั้นเขาก็แบบลูกน่ารักจังเลยแต่เราตกใจ
ถ้าไม่ให้ถ้าไม่ให้นี่ตอนนี้คือพ่อกับแม่ใจดำมากนะตอนนี้คือถ้าไหว้ขนาดนี้ต่อหน้า
โอ้ย
ธารกำนันเลย
ไปเอาวิธีแบบนี้มาจากไหน
คิดเองครับ
<laughs> คิดเองไนกี้โตขึ้นอยากเป็นอะไรอ่ะ
นักฟุตบอลครับ
จริงเหรออยากเล่นตำแหน่งอะไร
ไหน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 บอกพี่ครับ
จากนั้นตำแหน่งเดียวกับพ่อครับ
เป็นกองกลาง ใส่เสื้อเบอร์อะไร
เจ็ดครับ
ไม่แต่เสื้อเขาทุกตัวเขาเขาก็จะสกรีนเบอร์เจ็ด
แต่อันนี้อันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ผมสงสัยมากนะครับเพราะว่านักกีฬาอาชีพส่วนใหญ่เนี่ย
ไม่เอาไม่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 
เขาจะมีฮีโร่ที่ไม่ใช่พ่อคือไม่ใช่ไม่รักพ่อนะอาจจะไปชอบบางคนที่เก่งสู้พ่อไม่ได้ซะด้วยซ้ำแต่ผมเห็นท่าทางเขา เขาอยากเป็นเหมือนพ่อเขามากเลยไม่ผมผมงงกับตรงนี้เหมือนกันว่าว่าเพราะอะไร
อาจจะต้องรออีกสักแป๊บสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยอาจจะ
อ่า
สักสิบกว่าขึ้นไปแล้ว
อ่าตอนที่มันเริ่มขึ้นไปอีก
เริ่มขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเราก็อาจจะต้องถอยตัวเองลงมาอาจจะเริ่มมีไอดอลในใจแล้วว่าเป็นใครนะอาจจะเปลี่ยนแต่ตอนนี้เหมือน
อืม
ไหม
แต่ตอนนี้ก็
อะไรนะ
มีชอบใครอีก
ตอนนี้ก็
มีชอบใครอีกไหม
เวลาลงแข่งอ่ะเวลาลงแข่งแล้วก็บางทีบางทีก็จะไม่เดินกับเราก็จะไปขอเดินจะ
มีมีทีมอื่น
พี่อ้น
เลือกเองจะเลือกเองว่าเดินมาบอกเลยว่าพ่อครับวันนี้ไนกี้ไม่เดินกับพ่อนะไนกี้อยากจะเดินกับคนนี้
คนหล่อเหมือนแบบ
ชอบคนหล่อ
คือเหมือนอยากบอลทูบีเป็นเป็น
ชอบคนแต่งตัวเป็น
อ๋อก็มีเมสซี่เจเมสซี่เจกับต้นนฤบดินทร์ใครหล่อกว่ากัน
เหมือน
พี่เจ
อืมทำไมอ่ะ
เพราะอะไรเพราะว่าพี่ต้นไปแล้วถ้าพี่ต้นอยู่กับพี่ต้นหลอกกับพี่เจ
เพราะอะไร แล้วมีแฟนไหมเนี่ยจีบหญิงน่าจะเก่งไหมเนี่ย
เรียนอะไรบอกดิบอกดิบอกว่าทำไมถึงไม่มีผู้หญิงเพราะอะไร
ยัง
เพราะเป็นโรงเรียนชายล้วน
ไม่เอาอย่าไปคาดอย่าดิ
<laughs> สุดยอดจริงๆอ่ะเราเนี่ยโอ้โห
ทำไม่ดีทำดี ทำไม่ดีทำดี
ซนอยู่ในท้องแม่ตั้งแต่สองเดือนตอนนี้หกปีแล้ว
อืมฟังนะ
เป็นตัวแทนหน่อยแล้วกันสุขสันต์วันแม่
ใช่ไหม
ได้ไหม อ่ะความในใจอวยพรคุณแม่หน่อย
อวยพร อวยพรนะ
ขอ ขอให้แม่สุข
ทำดีๆไหว้ดีๆไหว้ไหว้ดี
ขอขอให้แม่มีความสุขขอให้แม่อยู่กับไนกี้ไปนานๆและขอให้แม่มีอายุยืนนานนะคะ
นี่ โอ้โห อ่ะเมื่อกี้อวยพรคุณแม่หน่อยอวยพรแม่แม่ที่ดูอยู่ใน
อ่ะ
แม่แม่คนอื่น
รู้จักเนี่ย
แบบ
นะลูก
แม่เม
แบบเนี่ย
แม่แม่เพื่อน
สแม่อาเจ
บอกว่าบอกว่าอวยพรแม่แม่ทุกคนเลยนะครับอ่ะ
นะ อวยพรแม่แม่ทุกคนเลยอย่างเมื่อกี้เอานี้เนี่ยพูดให้กับคุณแม่ทั้งประเทศไทยเลยนะนี่เรา
เอาดิ อ่ะ อ่า อ่าเป็นตัวแทนให้มาอ่ะ
ยิ่งใหญ่นี่เราเป็นคนหล่อหล่อเลยหล่อเลย
ทำดีๆอ่ะพูดดีๆนึกดีๆอ่ะ
หล่อเลย
สวัสดีครับขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง ขอให้ทุกคนมีมีแต่ความสุขและขอให้ทุกคนมีอายุยืนนานนะคะ
นี่สาธุ <laughs> สุดยอดอ่ะนี่ไม่ได้สอนเลย
นี่สอนผมไม่รู้ว่าจะถามอะไรด้วยวันนี้
เออคุณมาคุณก็ไม่เคย
ไม่เคยถามอยู่แล้วว่าคุณจะถามอะไรผมผมมาผมก็มีหน้าที่มาตอบคุณอย่างเดียว
แต่มาวันนี้แล้วนะฮะ ของขวัญที่คุณแม่ทุกคนอยากเห็นคืออยากเห็นลูกมีความสุข
อืม
ผมได้ข่าวตอนนี้ถ้าไม่ได้เป็นนักบอลจะเป็นนักเต้นเหรอ
น่าจะไปทางนั้น
ทำไมเห็นเห็นในคลิปอินสตาแกรมนะเห็นนะเห็นนะจี๊ดมากเลยนะจี๊ดมากเลยนะ
อืมอืม เต้นได้ไหม
ใคร ใครบอกให้เต้นอ่ะ
ใครบอกให้เต้น
เป็นเองครับ
ชอบเต้นเหรอ
ชอบไหม
แล้วครับ
นี่โอ้โห
ชอบฟังเพลง
ไหนเต้นให้ดูหน่อยสิ
อยู่บ้านร้องเพลงทั้งวันอารมณ์ดีอะ
ไม่อยากเต้นเลย
อารมณ์ดี
อารมณ์ดี
เดี๋ยวเปิด music หน่อย
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียว รูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด สาวๆสังเกตถามณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย
เอาขอบคุณครับกันเลยขอบคุณครับ
ขี้อ้อนนะ
เนี่ย ก็เนี่ยแหละหลังๆมาเนี่ยพอโตขึ้นก็ดูแบบเขาเป็นสนิทกันเขาก็จะเนี่ยมีมีมุมแบบนุ่งนิ่งนุ่งนิ่งกันอย่างเงี้ยทั้งวันนอนกอดกันกลางคืนก็จะต้องขึ้นไปนอนพร้อมกันต้องอะไรเงี้ย
อ๋อเหรอ ดีแล้วครับเก็บวันเวลาแบบนี้ไว้
ผมไม่ขึ้นผมไม่ขึ้นไม่เป็นไรแต่แม่ต้องขึ้น หมายถึงว่าจะขึ้นนอนคือผมจะ ขึ้นกี่โมงก็ได้แค่บอกว่ายังไม่ขึ้นไม่มีปัญหา
แต่ถ้าแม่นี่คือต้องติดกัน
ไม่ได้ จะต้องแบบ แม่เข้าห้องน้ำอยู่ก็ตัวเองจะหลับก็ต้องอ่าแม่ให้ได้ยินเสียงว่าแม่อยู่ในห้องนี้โอเคหลับได้นะเหมือนกับ
นี่คือความรัก ที่แม่กับลูกมีฝันอยากเห็นเขาเป็นอะไรไหม
<laughs> แม่มีแม่มีแม่มี
อ่างั้นต้องพูด
แม่มีแม่มี
งั้นต้องพูดเพราะแม่ตอนนี้ทำงานอะไรอยู่นะฮะอ่าจะได้รู้กันคุณแม่ตอนนี้ทำงานที่ไหน
ทำอยู่ที่ บี ซี เทโร Radio ค่ะทำในส่วนของคลื่นวิทยุ
แม่อยู่อยู่ใกล้กันเลยนะฮะอยู่ใกล้กันเลย
ห่างกันสาม
ฉะนั้นฉะนั้นเมื่อกี้ตัวสามีคุณเนี่ยส่งสายตามาให้ผมนี่เขารู้แล้วว่าคุณต้องมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากสำหรับวันนี้อันนี้ความคิดแม่ไม่ว่ากันเขาจะเป็นอะไรอันนี้เราควบคุมไม่ได้อยากเขาเป็นอะไร
จริงๆคืออยากให้เขาเป็นนักบิน
ไม่อยากไปอ่ะ
ไม่เป็นไรนะครับมาแล้วแต่ไนกี้เรียน
ผม ผมนึกว่า
แล้วแต่ไนกี้เรียน
คือคือผมเดาไม่ถูกคืออ่ะเป็นนักบอลเข้าใจอ่ะเป็นนักร้องเป็นดีเจผมก็เข้าใจนักแสดงก็เข้าใจอยู่อ่ะ บี ซี เทโรช่องสามทำไมอยากทำทำไมทำไมถึงไปประทับใจอะไรกับนักบินฮะ
คือ รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่แบบเขาจะได้ท่องเที่ยวเรียนรู้
อืม
เพราะเขาเป็นคน ที่สงสัย สนใจกับสิ่งต่างๆคืออย่างบางทีเราไปด้วยกันเนี่ยจะสังเกตไม่เท่าเขาเขา
จริงดิเขาสังเกตมากกว่าเราอีกเหรอ
มาก
ยังไงเช่น
อย่างเช่นคนนี้ใส่อะไรมาคนไหนเอากระเป๋าอะไรคือละเอียดมาก เป็นเด็กที่เป๊ะนิดนึงด้วย
ไปไม่เป๊ะก็ดูกางเกงเขาสิ เป๊ะซะ
ออกจากบ้านเสื้อผ้าเลือกเอง
นี่เลือกเองหมดเลยเหรอไนกี้
เสื้อผ้าเสื้อผ้า
ไหนยืนสิ
ยืนสิ
ยืนสิโอ้โหหล่อสุดๆเลยวันนี้ธีมเป็นอะไรครับทำไมถึงใส่ทหารอ่ะ
แต่ว่าแต่ว่าทุกอย่างแต่ว่าทุกอย่างวันนี้แม่เลือกให้หมดเลย
อ๋อวันนี้วันสำคัญ
แต่ถ้าเป็นแบบชีวิตทั่วไปอย่างเช่นจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยไปชุดชุดนักเรียนแต่เสาร์อาทิตย์
อืม
จะมีข้อแม้แม่ห้ามมายุ่ง พอวันเช้าวันเสาร์ปุ๊บถ้ารู้ว่าวันนี้จะต้องออกไปข้างนอก แม่วันนี้แม่ไม่ต้องจัดนะไนกี้ขอเลือกชุดเองหมายถึงว่าจะขอเลือกก่อนออกแม่ใส่แว็กทำผมให้หน่อย
นี่ นี่
แล้วก็เดินมาที่เราก็จะบอกว่าพ่อฉีดน้ำหอมให้หน่อยแล้วก็พร้อม
ฉีดน้ำหอม
พร้อมออกแล้ว
ไม่ได้ฉีดป่ะ
ฉีด
ไหนมาดมหน่อยดิไหนตรงไหน
นะให้พี่แชมป์ดมนี้
ไหนตรงไหนฉีดตรงไหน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 มาดมสิไหน โอ้โห แล้วใครเป็นคนสอนฉีดน้ำหอมเนี่ยโอ้โหเท่มาก
ไม่ คือเห็นพวกเราใช่เพราะเราทำ
เออเขาเห็นเราทำ ทำไมไม่อยากเป็นนักบิน
มีมารยาทหน่อยมีมารยาทหน่อย
เพราะว่า
นั่งดีๆอ่ะ
เพราะว่าขี้เกียจค่ะ
นี่ทำดีๆหน่อย
แต่ไม่ขี้เกียจซ้อมถ้าเป็นนักบอลซ้อมได้ นักบินบินในห้องแอร์นะ บินในห้องแอร์มีคนเอาข้าวมาเสิร์ฟเป็นนักบอลวิ่งในสนามเหนื่อยเหงื่อแตกโดนสกัดอยากเป็นอะไร
เอาฟุตบอล
เพราะอะไร
เพราะว่าอยากเป็นเหมือนพ่อ
นี่ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับที่เขาบอกนะครับว่า role model หรือว่าบุคคลที่เป็นแบบอย่างไม่ควรจะเป็นซูเปอร์สตาร์ไม่ควรจะเป็นใคร ควรจะเป็นคนใกล้ตัวของเราเองแต่ถ้าเกิดเราจะทำอย่างนั้นได้ เราก็ต้องเป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกแล้วลูกก็จะเป็นลูกที่ดีของพ่อแม่วันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ ไนกี้มาทำรายการกับพี่ต่อไหม ไม่ทำไปสนามบอลไหม ไปนี่แหละครับหลังจากไปซื้อของเล่นก่อนใช่ไหมใช่นั่นแหละคุณผู้ชมครับความน่ารักของบ้านรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคขอบคุณครับผม
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครอบครัวน่ารักมาก
ครับ
แฟนก็สวยลูกก็น่ารักเนาะ
อิจฉาต้องบอกว่าอิจฉา
อิจฉาอะไรคะ
ก็อิจฉาความอบอุ่นในครอบครัวของเขาความความสำเร็จในหน้าที่การงานอย่างนี้
อ๋อ
ครับ
อ่าแล้วก็ติดตามชมนะคะพี่โจ
จ้าจ้า
รายการเราค่ะรายการดีๆแชมป์
หากอยากชมย้อนหลังนะครับ
ใช่แล้วค่ะติดตามชมได้ทาง
จ้า
YouTube นี่เลยค่ะตามด้านล่างค่ะและรายการแชมป์จัดไปนะคะก็ทุกวันอาทิตย์เลย
ครับ บ่ายโมง
ใช่แล้วค่ะบ่ายโมงตรงจนถึงบ่ายสองค่ะทางช่องสาม Family ค่ะช่องสิบสามหรือว่ายี่สิบสามเองบ่ายโมงตรงค่ะชมกันได้เลยค่ะ
ครับผม ส่วนคืนนี้อีกหนึ่งรายการที่คุณผู้ชมห้ามพลาดนั่นก็คือ
ใช่แล้วค่ะ รายการ Sport Mafia ค่ะกีฬาตัวพ่อค่ะกับพี่แชมป์พีรพล
นี่จะเจอกับ อาจารย์ผมภูมิใจมากกับรายการนี้
ใช่แล้วค่ะทางช่อง
ครับ
สาม เอส ดี นะคะยี่สิบแปดหรือว่าสามสิบแปดค่ะเวลานะคะสี่ทุ่มยี่สิบนาทีเปิดมาเจอได้เลยค่
ครับผม
ขอบคุณมากนะฮะ
ะ
ฮะ
ค่ะ
นี่เป็นผู้ตั้งชื่อรายการ สปอร์ตมาเฟียกีฬาตัวพ่อ
สปอร์ตมาเฟียนะครับเจอผู้ชายคนนี้ดูเสร็จเรียบร้อยคุณผู้ชมก็นอนหลับฝันดีพอดีเลย
ถูกต้องฮะวันนี้เราสามคนนะครับโจโจ้วิวแล้วก็ผมนะครับลาไปก่อนแล้วเดี๋ยววีคหน้าเจอกันคืนนี้เจอกันสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เคล็ดลับ หรือวิธีการเลี้ยงลูกในสไตล์วิวัฒน์ชัยโชคเนี่ยเป็นยังไง
ก็สไตล์ของผมผมผมไม่ใช่เป็นส่วนตัวผมไม่ได้เป็นคนตามใจลูกครับเพราะว่าจริงๆแล้วผม ผมดุแล้วก็ต้องขอบคุณขอบคุณยาย แล้วก็ขอบคุณแฟนนะครับที่
ครับ
เหมือนสองคนทั้งยายทั้งตัวแฟนผมเองก็ค่อนข้างจะทุ่มเทกับไนกี้อะไรเงี้ยผมก็มีหน้าที่ออกไปทำงานข้างนอกกลับมาดูแลลูกแต่ว่าผมเลี้ยงลูกแบบไม่ใช่เป็นลูกคุณหนูอะไรเงี้ยผมเลี้ยงลูกแบบลูกทุ่ง
อืม ครับ
แบบว่าผมลุยตีแบบอะไรก็ได้ที่ที่ลูกชอบอะไรเงี้ย